กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ มาทำอะไรกันป่านนี้ครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสครับ อยู่กับสัตว์เลี้ยงอ้าว
เดี๋ยวก้อนอยู่ที่อ่าวมะนาว
อ่าวมะนาวที่จังหวัดนราธิวาสครับ ผมอยู่กับสัตว์เลี้ยงของชาวมุสลิมนะครับ นี่มาแล้ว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 มานี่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  นี่คือแพะนะครับ ตอนแรกเรานั่งรถมาเราก็นึกว่าเฮ้ยทำไมหมามันยั้วเยี้ยเต็มหาดไปหมดเลยวะ พอดูอีกทีอ้าวไม่ใช่หมานี่หว่านั่นแพะนี่หว่า ไปถามเขามาเขาบอกว่าเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ พวกแพะพวกเนี้ยเราก็เข้าใจว่าอ๋อเขาคงเลี้ยงแทนหมาเลี้ยงแทนแมวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเขาเขาไม่ค่อยเลี้ยงหมากันเลยเขาเลี้ยงแต่แพะ แต่ว่าเขาไม่เลี้ยงไว้ ไว้ดูเล่นนะ เขาก็เลี้ยงไว้กินนะครับเขาก็เลี้ยงไว้กิน
นั่งทำอะไรกันฮืออุ้ยอยู่กันสามตัวเหรอ นึกว่าอยู่กันสองตัว เคี้ยวอะไรกันอ่ะ เคี้ยวอะไรกัน อ๋อ พี่วัด อ๋อ
คือ ไม่แน่ ไม่แน่ใจอะว่า คือถ้าเป็นเราอะเราจะรู้สึกแปลก เรารู้สึกเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเลี้ยงไว้แล้วเราจะกินมันมันก็คือรู้สึกแปลกๆแต่ว่ามันกับของเขาอะเหมือนเหมือนเขาเลี้ยง เหมือนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถึงเวลาก็โตก็เอาไปทำกิน ก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆอะไรไป ดูแลกันแบบง่ายๆ หลังจากที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยเขาก็จะเอา ส่วนประกอบของแพะเนี่ยนะครับ มาทำเป็นของกินให้เรากินนะครับ ก็คืออาหารที่เราคุ้นชินกันดีนั่นก็คือชาไข่มุกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ไข่มุก
จะกินไข่มุกไม่ลงอีกต่อไป
ไข่มุกนะครับ
เมื่อกี้คือถ่ายตอนออกจากตูดไม่ทัน
ก็คือขี้แพะนั่นเองนะครับ
เมื่อกี้คือออกออกจากตูดเลยตรงนี้เลยปับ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 
เหมือนไข่มุกมากๆ
ตัวนั้นเลย ตัวนั้นเลย ตัวนี้เลย
เดี๋ยวจะไปหาภาพอินเสิร์ตตอนที่แพะขี้มาให้ดูนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับชานมไข่มุก
โอ้โห
การกินชานมไข่มุกของเราก็จะไม่ happy อีกต่อไป
ไม่
แต่ว่าจริงๆ
ไม
ถ้าใคร่มาเที่ยวนราธิวาสเนี่ย ผมแนะนำนะ อ่าวมันอ่าวนี่คือเป็นอ่าวที่
นี่เอามะนาว วันนี้ที่เขาบอกว่าคนน้อย เพราะว่าเป็นวันธรรมดา แล้วก็ฝั่งตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆอ่ะวันเสาร์อาทิตย์จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยไอเราก็ชอบเที่ยววันธรรมดา เพราะว่าเอ้ยเราไม่เบียดไม่เสียดกับใครก็มาชื่นชมธรรมชาติ วันนี้ได้เห็นแพะแบบระยะประชิดแบบ
คือแพะมันไม่
เดินมา
มันไม่กลัวคนอ่ะ
เออ แล้วแบบเดินมาเดินมาหาเดินมายกขายด้วย เดี๋ยวไปตัดฟุตของหนูนะ
เออ
แม่ เฮ้ยเฮ้ย ยกขาหน้าให้ด้วย เวลาเวลาเวลาลุกยืนไม่มีเมื่อกี้
เปรียบเทียบเทียบหน้าพี่กับแพะหน่อย แพะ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 
พี่ไปดีดนิ้วมันจะเดินมาเหรอ พี่เดินไปใกล้ๆมันก็ได้
เดี๋ยวบ้างหัวโขก แง่ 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 ก็คืออ่าวมะนาวนี่ก็คือที่ที่ชายหาดที่มันจะหาดมันจะมีพื้นที่ลานกว้างเยอะๆทำให้เราสามารถวิ่งเล่นทำกิจกรรมริมหาดได้ถ้ามานาทิวาก็ต้องมาอ่าวมะนาวนี่แหละ กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ